สวัสดีค่ะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ ขอประชาสัมพันธ์ การประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
วันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ โดยมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณากรณีลูกจ้างกล่าวหาองค์การสะพานปลากระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตรา สามสิบห้า อนุ สี่ โดยในที่ประชุมได้เชิญตัวแทนฝ่ายนายจ้าง ประธานสหภาพแรงงาน และลูกจ้างผู้ร้อง มาชี้แจงข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ซึ่งคณะอนุกรรมการจะได้นำเสนอคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พิจารณาต่อไป
สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในข่าวถัดไป กสล Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม อุษาแสงฉาย รายงาน